คลั่งแล้วระบบการคำนวณเริ่มพังแล้วระบบการคำนวณเริ่มมั่วแล้วกินทาโก้ไหมกินทาโก้ไหม ว่าก็ว่ามึงเอาตังค์กูไปครึ่งแล้วนะ เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นเลยนั่นเลยนั่นเลยนี่เลยนี่นั่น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 เอานี่เลยนี่เลย อุ๊ย เท่าไหร่ครับ
งบหมื่นห้าพี่ว่าไงคะ
อืมอย่างนี้ก็ full option เลยสิน้องขึ้นเลยพี่รออยู่ แอบคิดอะไรกันอยู่ไม่ใช่ครับผม อยากเพิ่งคิดลึกเลยครับผมหมายถึงนี่เลยเก้าอี้ซี่หูนั่งแล้วสู้ อาการปวดหลังที่มีกดลิงก์ข้างล่างไป Mercular เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับช่องนักลาดไลน์นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม ro landverse นะครับผมใครยังไม่ได้ไปเกาะแมว วันนี้นะครับก็จะพาทุกๆคนไปเจอสถานที่ใหม่นะครับคงจะเป็นสถานที่ประจำของใครๆหลายๆคนแต่สำหรับผมแล้วนะครับผมจะเล่นแบบชาญฉลาดเขาเรียกว่ามีการคำนวณ analysis นะครับตลอดเวลาเราจะมีการจ่ายเงินที่คุ้มค่าเสมอนะครับคุณภาพคลิปแม้แต่กระทั่งการจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ออกจากกระเป๋าผมบาทนึงก็ต้องผ่านผมผมจะต้องเป็นคนคิดตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องการขาดทุนช่องเราไม่มีทำให้ผมมีเศษตังค์หลังตู้เย็นเยอะนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยบริหารมันได้ดีมากนะครับการบริหารเงินของผมเนี่ยต้องเต็มร้อยนะครับผมเราจะไม่มีการแบบใช้อารมณ์เด็ดขาดเพราะทุกๆอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในการคำนวณนะครับผมเราจะไม่ใช้แบบอารมณ์เข้ามาเล่นเลยนะครับช่องเราคุ้มครับมาวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกๆคนนะครับไปเยี่ยมชมเกาะแมวนะครับไม่ใช่เกาะหนูเกาะแมวแถวบ้านผมนะแต่ว่ามันเป็นเกาะแมวเลียนะครับมันจะสามารถซุ่ม เขาเรียกว่าเหล่าบรรดา skin ออกมาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับตาปรือออร่า blessing จาก angel ปีกที่แย่งกันขายจนราคาตกนะครับผมหรือว่าหมวกไซย่าพวกนี้เกลือหมดเลยครับนอกจากว่าคุณจะได้ blessing ที่เหลือคือดูดีนะครับผมอ่ะและ option ใหม่ที่เข้ามาพร้อมกันกับเกาะแมวนั่นก็คือการเอาหิน stone เนี่ยมันจะมีหินแล้วเราสามารถเอาไปใส่ในเจ้าตัวของแบบ stat อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยในรูตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความสามารถของมันนะครับซึ่งมันมีไฮไลท์อยู่อันหนึ่งก็คืออันนี้ครับใส่กับ hood ผ้าคลุมเพิ่ม Attack Speed หนึ่งนะโอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจผุดๆนะครับผมแล้วก็ยังมี Increase Damage ใส่ monster ขนาดกลางอีกด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับผมไปดูกันเลยอ่ะมากดที่ other ครับผมเลื่อนลงมาแล้วก็ซื้อนี่เลยหนึ่งกล่องคลิกมาเรียบร้อยกด double click โบะสี่สิบอันพร้อมกับนี่เลยอาหารแมวใช่ฟึบนี่มาถึงเกาะแมวเป็นที่เรียบร้อยสถานที่ในการ off โอเคบนซ้ายหลังสองกับหลังสามไป ทำไงเอ่ย เย็ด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 มีเหล่านักเสี่ยงภัยมาอยู่ที่นี่กันนะโอ้เอาล่ะเอาแลเอาล่ะเอาแลไอ้พวกอุ้ยหูฟังแดงมันเอามาจากไหนอ่ะผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะจากแมวนี่แหละเอาดี ให้ให้ให้ fruit salad มันกินเหรอสี่สิบฟองสามอัน เฮ้ย แปลว่าเกลือ โอเคครับผมได้ทำการลองแลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้เจ้าปีกตัวนี้มาพูดง่ายๆว่าอันข้างล่างเนี่ยไอหูอะไรเนี่ยที่ผมถามเนี่ยก็คือเกลือนะครับผมดีที่สุดคือออร่าถ้าเราไม่ได้ออร่านะครับผมก็ต้องไว้ว่ามึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะซื้อทั้งหมดสองกล่องกล่องแรกสี่สิบอันนะครับได้ประมาณสิบสามทีนะครับแล้วกล่องที่สองเดี๋ยวเราเอาไปแลกหินกันผมแต่กล่องนี้เอาแลก skin ก่อนนะมาอันที่สองเอาไปเลยน้องรักป้อนเข้าปากมันไปและ อุ้ยหมวกหมวกมีเป็นร้อยเป็นล้านนะโชะ เป็นไก่เลยตัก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  กูกลายเป็นไก่เลย ต่อครับมันต้องมีของดีดิอยากได้แสงอะอยากได้แสงสองตัวเอาไปอีกสามป้อนมันไป อุ้ยอย่าบอกนะว่า double ไก่อะอุ้ยเฮีย เยโด Mexican boy ไปต่อ อุ้ย อ่ากินทาโก้ไหมกินทาโก้ไหมว่าก็ว่ามึงเอาตังค์กูไปครึ่งแล้วนะ โชโอ้ย หมวกไซย่าเออ เอลวิส พิสลีย์ตามมาด้วย ซีดีคาบปาก อุ้ย เฮ้ยกูรู้สึกว่าแม่งไม่คุ้ม พอละ ตัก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  เฮ้ย เอ้ยมันไม่มีให้เอาไปย่อยเออมันเดียวไว้คนอื่นได้ไหมเนี่ย เอาไปอีกสามไป เฮ้ยแว่นไอ้สัส เนี่ยไอ้เฮียนี่ได้ซูเปอร์ไซย่ามึงรอหลังกูเลยดิเฮ้ยอะไรอะไรไอ้น้องอะไรอะไรอะไรไอ้เฮียชุบมือเปิบไอ้สัตว์เขากำลัง snowball กล่องกันอยู่ไอ้นั่นมันจะชุบมือเปิบกูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยมึงจะชุบมือเปิบเฮียอะไรกูไม่ปล่อยอันเนี้ย ออร่ากูแว่นทำอีกที หมวกอีกที โอ้โหชัดเลย คลั่งแล้วระบบการคำนวณเริ่มพังแล้วระบบการคำนวณเริ่มมั่วแล้ว เริ่มคลั่งแล้ว โน รัวเลยกูโนไม่ได้แล้วกูรอแล้วรัวเลยสิบสองกล่องมีโอกาสออกตามนี้เลย เม็ดแรก His Lower แต่ระหว่างที่หิน เอส พี ดี ครับผม ไป Middle Recovery Store ปัญญาอ่อนไป เอช พี Store ต่อเนื่อง M Attack Store โอ้ เอ จี ไอ Store ไป กด Recovery กด Luck กด Int กด Think กด Deck กด ก็อย่าไปท้อ งั้นก็ลุยต่อ ไป ไป โอ้โห เฮ้ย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  ชื่อไม่ขึ้นเลย ชื่อไม่ขึ้นเลยอะครับฟู เยลูปีกปีศาจ ปีกปีศาจซอนจิกโบ ต่อ หมดอีกกล่องเราบริหารงบอย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วอีกสองกล่อง งบประมาณของเราเราบริหารมันอย่างดี เฮ้ยหนุ่ม ตาปรือ หมดแล้ว โอ้ยเม็กซิกันบอยอุ้ย เนี่ยกูคุมงบประมาณดีมากเลยแชทดูดิ เกลี้ยงต้องเข้าใจว่างานของช่องเรามันคุณภาพครับถ้าคุณจะมากักงงกักงบอะไรปัญญาอ่อนอืมช่องเราไม่ทำลูกค้าจ้างมาเท่าไหร่เราใช้หมดอืมเพราะฉะนั้นนี่เลยครับฝากดาวน์โหลดด้วยครับแล้วถ้าพี่ดูคลิปอยู่นะครับก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับตามช่องทางธรรมชาติได้เลยนะครับอ่ะมา ต่อ รัวเลย เรียบร้อย ชั้นสองรู้แล้วเว้ยว่ามันมีไว้ทำไมมันมีให้เราขึ้นไปเปิดเว้ยผมก็ว่าตอนแรกผมก็เผลอด่าไปนะว่าไม่รู้เอามีไว้ทำไมโอ้มันมีไว้ให้เรามานั่งเปิดยึดโครกเพิ่งรู้วะเนี่ย โบเด็ก โบเอสพีโซนโบลักนั่งสองที ลัก เด็ก วิด พิษ วิด พิษ แฮตทริกตาเด็ก เฮ้ย เอส พี ดี Stone คอนหน้ากูด ไม่ถูกแบบนี้ไม่ถูก แบบนี้มึงทำไม่ถูก โดนปาดไปจังๆเลยเนี่ย บอกแล้วเราบริหารแบบนี้เราบริหารนั้นแบบใช้ไม่ใช้อารมณ์ใช้คุณภาพอันนี้ก็คือผมปรึกษาหลังบ้านและอาจารย์เลยส่งอาจารย์ขึ้นจอใหญ่ขึ้นไปวิคงวิเคราะห์แล้วว่าเฮ้ยเวลาพอไหมนู่นนี่นั่นอะไรนี่ไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเขาบอกแล้วว่าเฮ้ยอนุมัติพุ่มผมถึงแบบมาเติมอ่ะผมไม่เคยใช้อารมณ์อยู่แล้วไอ้เรื่องแบบเนี้ยอืมถ้าใช้อารมณ์ป่านนี้ผมโอ้โห ตายไปละ บริหารเงินอย่างแม่นยำครับช่องเราเป็นช่องที่ค่อนข้างที่จะใช้งบแบบประหยัดนะครับผมแล้วก็เออถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าไม่ได้แบบไม่ได้ร้อนนะครับผมแล้วทำไมยังไม่เข้าไว้ ตังก็เติมมาเลย เออมันไม่มันเล่นเล่นแบบทำคอนเทนต์แบบเหมือนเล่นเอาฮาเฉยๆแต่จริงๆแล้ว attack speed หนึ่งมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยมีก็ได้ไม่มีก็เฉยๆเข้าแล้วครับผม เข้าแล้วก็อย่าช้านะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคลิปนี้เราถึงพันไลค์ไงผมเลยแถมคลิปวิดีโอที่แล้วถึงพันไลค์เออเพราะทุกคนไลค์ผมเยอะผมก็เลยแบบต้องตอบแทนทุกคนแต่ถ้าถามว่าให้ผมเนี่ยเติมตังค์แล้วแบบไม่ต้องเปิด stream ไม่ต้องอัดคลิปเติมตังค์เปิดผมไม่เอาครับถ้าทำอย่างนั้นนะผมเอาเวลาไปเออนั่งดูสกูปปี้ดูดีกว่าแต่เนี่ยผมทำเพื่อทุกคนครับผมพูดจริงไป ไป ไป รัวเลยไป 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 ไปอีก อย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดอีก ว่าแปลกๆอย่าหยุด เฮ้ย เฮียอย่าหยุด อย่าหยุด เฮ้ยบักปะเนี่ยอย่าหยุด เฮ้ยไอ้เฮียตรวจสอบหน่อยไหม เฮ้ยเฮ้ยมึงตรวจสอบหน่อยปะ เฮ้ย เฮ้ย ตรวจสอบหน่อยไหมเฮ้ยเฮียกูลองดูดิมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนกูลองดูดิไอ้เฮียมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนวะไอ้หมวกเฮียนะ เออกูลองดูดิ มันจะไปสิ้นสุดตรงไหนดิเอาดูดิคลิปกูมันต้องเป็นตำนานละบ้างละวะ เออเอากูลองเอาละที่มาดิ เออกูอยากรู้เหมือนกันนะมาดิไอ้สัส เออจบ ไอ้เหี้ย ดีว่ะ ดีเลย โจ จื้อ โจ ตะ จี แจ๊ แจ๊ แจ๊เจอโจ เจีย เจอแจ๊ แจ๊ แจ๊แจ๊ไป ถ้าคุณมีโอกาสอีกครั้งคุณจะลองไหมลอง ผมเป็นคนไม่ทิ้งโอกาสอยู่แล้วสองครั้งแล้วกันพอจริง ใครมาดึงผมมาบอกผมไม่ทำผมไม่ทำแล้วผมพอ ผมมี limit ของผมเอง ฮะโอ้เฮียนี่อีกแล้ว นะ ให้แสงกูก็ไม่ได้เนาะมึงให้แสงกูกูจะมีความสุขกว่านี้อีกอะ โอเคพอพอแล้วพอจริงพอจริง อุ้ยเฮียสามเม็ดเลยเหรอตีขนาดกลางเนี่ย ใช้ได้อยู่นะถือว่าดวงดี ช่างเฮียรถบ้านมาเอาวันนี้ก่อน รถบ้านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เอาวันนี้ก่อน เอาวันนี้ก่อน เฮ้ย เอาวันนี้ก่อน วันนี้ก่อนน้องชาย แสงแสงขอแสงขอแสง หมดแล้วเอินยับยับไม่เหลือให้คือไม่พอก็ไม่มีแล้วครับไม่พอก็หมดแล้วตอนนี้เหลือสี่สิบสี่เท่าเดิมหมวกซุปเปอร์ไซย่าไม่ได้เลยด้วยเชี่ยกูเหลือจะเชื่อขอหิน เอส พี ดี ได้ปะมึงอย่าว่ากูอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ ขอร้องเถอะไอ้หนุ่ม คุยกันแบบแมนๆนะ ขอหิน เอส พี ดี ได้ปะ ขอหิน เอส พี ดี ได้ปะพอแล้วเนี่ย ลงแล้วเนี่ย โจะ รัด เอส พี ฮิต เอส พี ฮิต โอเวอร์ นะนะนะ โอ้ยใครก็ได้ช่วยกูที โอเคละโอเคละสบายดี